การทำสวนผลไม้เพื่อให้ได้รับความสำเร็จนั้น นอกจากจะขึ้นอยู่กับการเลือกชนิดพันธุ์ไม้ที่ดีมาปลูกแล้ว ยังขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาอื่นๆด้วย เช่นการตัดแต่งกิ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องทำในสวนผลไม้อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในระยะแรกๆของการปลูกผลไม้ เราจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งเขาให้เป็นทรงพุ่มเพื่อให้ร่มเงาที่ดี กิ่งก้านไม่เกะกะงานในสวนของเรา ที่สำคัญจะเกิดผลดีในการออกดอกติดผลในเวลาต่อไป เพราะเมื่อต้นไม้โปร่งโล่งแสงส่องผ่านได้ดี การเจริญเติบโตก็จะดีตามไปด้วย รวมถึงกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ถูกตัดออก กิ่งที่สมบูรณ์ดีก็จะได้รับสารอาหารเต็มที่ ทำให้การออกดอกติดผลดกมาก และจะได้ผลผลิตต่อเนื่องทุกปีเลยค่ะ วันนี้ไร่รวยสุขก็เลยจะมาแชร์วิธีการตัดแต่งกิ่งไม้ผล ซึ่งวิธีนี้ยังเป็นเทคนิคที่สามารถนำไปตัดแต่งกิ่งไม้ยืนต้นอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการตัดแต่งกิ่ง ถ้าเป็นกิ่งเล็ก ให้ใช้กรรไกรตัดกิ่งแขนงเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์ออก รวมถึงตัดกิ่งที่ชี้ขึ้น หรือชี้เข้าหาลำต้น หรือชี้ลงดิน แต่อยู่ภายใต้พุ่มกิ่งไม้ใหญ่อื่นๆ ทำให้ไม่ได้รับแสง เมื่อแสงส่องเข้าไม่ถึง ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ นอกจากจะคอยแย่งกินอาหารจากกิ่งอื่นเท่านั้น การตัดกิ่งให้เหลือส่วนตอไว้เล็กน้อย เพื่อป้องกันการเน่าลามเข้าไปถึงเนื้อไม้สำหรับกิ่งที่แห้งแล้วสามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ นอกจากนี้กิ่งที่มีโรคหรือแมลงศัตรูพืช เช่น เพลี้ย ให้เราตัดทิ้งเพื่อป้องกันการลามไปติดกิ่งและต้นอื่นๆได้เลยนะคะ ถ้าอยากควบคุมความสูงให้ตัดยอดออก เช่นต้นอะโวคาโดเสียบยอดต้นนี้ เราปลูกได้ 3 ปีแล้วค่ะ เราตัดยอดเพื่อควบคุมความสูงไว้ ต้นก็เลยเป็นทรงพุ่มไม่สูงมากนัก ทีนี้เรามาดูวิธีการตัดกิ่งไม้ใหญ่กันค่ะ การตัดกิ่งใหญ่เราจะใช้เลื่อยตัดนะคะ โดยเราจะเลื่อยจากด้านล่างขึ้นไป เลื่อยด้านล่างให้เป็นรอยบักเยอะๆเลยค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนไปเลื่อยด้านบนลงมาจนกว่ากิ่งจะขาด วิธีทำแบบนี้จะทำให้กิ่งไม่ฉีกขาดเกิดแผลนั่นเองค่ะ ต้นที่เราใช้สาธิตให้ดูต้นนี้ เป็นต้นอะโวคาโดที่เราปลูกด้วยเมล็ดปลูกได้ 3 ปีแล้วค่ะ ทางเราก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูเท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกว่ากิ่งจะเยอะเกินไปแล้ว วันนี้เราก็เลยต้องมาตัดกิ่งออกค่ะ เพื่อไม่ให้เขาสูงเกินไป และเป็นการช่วยให้เขาเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ หากกิ่งไม้ใหญ่มาก ให้เพื่อนๆผูกเชือกเพื่อพยุงกิ่งที่จะตัด เพื่อป้องกันกิ่งไม้หักลงมาเป็นอันตรายนะคะ หลังจากตัดกิ่งไม้เสร็จก็ให้เราใช้ปูนแดงทาแผลที่ตัดออกเพื่อป้องกันเชื้อรา ปูนแดงถ้าหนืดเกินไปก็ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วค่อยใช้ทาได้ค่ะ ปูนแดงเราหาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดที่ร้านเขาขายหมากขายพลูถุงละแค่5 บาท 10 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใบไม้และกิ่งไม้ที่ตัดออกนั้น ให้เรานำมาคลุมดินให้กลับไปเป็นปุ๋ย บำรุงต้นไม้ของเราได้อีกต่อหนึ่งค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเราควรจะตัดแต่งกิ่งเมื่อไหร่ดี การตัดแต่งกิ่งโดยทั่วไปจะทำกันระหว่างฤดูแล้งหรือฤดูหนาวก็ได้ค่ะ เพราะการเจริญเติบโตของต้นไม้จะมีน้อย หรืออยู่ในระยะพักตัว กิ่งที่แห้ง กิ่งแก่ หรือกิ่งที่เป็นโรคสามารถตัดทิ้งได้เลย เพื่อเป็นการถนอมอาหารของต้นไม้ ไม่ให้เสียไปโดยไม่จำเป็น และเป็นการลดการคายน้ำ ลดการสูญเสียน้ำของต้นไม้ได้อีกด้วยค่ะ ถ้าไม่มั่นใจในการดูแลหรือว่าเราดูแลไม่เป็น เราก็ไม่ควรทำหน้าฝนนะคะ เพราะหน้าฝนแผลที่เกิดจากการตัดจะเน่าติดเชื้อโรคได้ง่าย ส่วนเราเลือกทำหน้าฝนเพราะกิ่งก้านมันหนาทึบเกินไปทำป้องกันเอาไว้เผื่อลมพายุฝนมากิ่งก้านจะได้ไม่หัก ต้นจะได้ไม่โค่นล้ม อีกทั้งยุงมันเยอะมากจริงๆค่ะ เป็นห่วงลูก เวลาเราพาลูกมาเที่ยวสวนก็เลยทำหน้าฝนเท่านั้นเอง ข้อควรระวังในการตัดแต่งกิ่ง เราควรจะรู้และเช็คช่วงเวลาการออกดอกติดผลของพืชแต่ละชนิดที่เราจะไปตัดแต่งกิ่งเขาด้วยนะคะ ถ้าถึงช่วงที่จะออกดอกติดผลแล้ว ไม่ควรไปตัดกิ่งเขาค่ะ เพราะจะเกิดความเสียหายต่อผลผลิตอย่างมากเลย ไม้ผลทุกชนิดควรตัดแต่งกิ่งหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว โดยตัดกิ่งที่ออกผลแล้วออกไป เพื่อให้กิ่งได้แตกใบอ่อนออกมาใหม่ แล้วต้นไม้จะออกดอกติดผลสม่ำเสมอทุกปีค่ะ ส่วนการตัดแต่งกิ่งไม้ยืนต้น เราจะตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ได้ความสูงได้ร่มเงา และไม่ให้กิ่งเกะกะรกสวน โดยการตัดกิ่งข้างเล็กๆออก เหลือไว้เฉพาะส่วนปลายด้านบนถึงยอดก็พอ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะช่วยให้ต้นเขาโตเร็วสูงเร็วมากค่ะ และการตัดแต่งกิ่งออกยังช่วยให้ต้นโปร่งโล่ง เมื่อมีลมพายุมา ต้นจะไม่ต้านลมมากเกินไป ไม่โค่นล้ม ไม่เป็นอันตรายกับเรานั่นเองค่ะ เมื่อเขาสูงโตเต็มที่แล้วก็อย่าลืมหมั่นเช็คกิ่งผุกิ่งหัก แล้วตัดทิ้งด้วยนะคะ เราจะได้เข้าสวนทำสวนอย่างปลอดภัยสบายใจเราค่ะสำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เทคนิคดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ